สวัสดีครับวันนี้เราจะมา ติดตั้งแอปนะครับสำหรับมือถือนะครับ Android เวอร์ชัน6 ขึ้นไปนะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องมาโหลดแอปมาก่อนนะครับ ที่ Play Store นะครับ ชื่อ Keye นะครับ จากนั้นโหลดมาเสร็จมานะครับ ก็ไปที่ตั้งค่ามือถือนะครับ เราต้องไปตั้งค่าการอนุญาตนะครับ ของแอปนะครับ ในกรณี ที่เราเปิดแอปขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมเนี่ยนะครับ มันจะโชว์มาอย่างนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเขา ที่ ตัวนี้เราอนุญาต แค่การจัดเก็บ ข้อมูลอย่างเดียวนะครับ มันต้องมีการอนุญาตพวกไมโครโฟนคาเมล่านะครับ เกี่ยวกับกล้องอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้เราอนุญาตไปแล้วนะครับ เราก็มาดู อีกทีนึงครับ ว่ามันสแกนได้ไหมนะครับ add ขึ้นมานะครับ ไปที่สแกน QR Code นะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะโชว์ฟังก์ชันขึ้นมาบอก นะครับPlease check the setting นะครับ ตรงนี้นะครับเราต้องไปตั้งค่าที่มือถืออีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปตั้งค่าที่มือถือนะครับ ออกจากแอปนะครับ ไปที่ตั้งค่ามือถือนะครับ นี่นะครับ มือถือแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะครับ ของผมนะครับเป็น vivo นะครับ จะเข้าตรงนี้นะครับ การตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นก็อาจจะไปที่ ตั้งค่าเหมือนกันครับ แต่ไปที่แอปพลิเคชันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ของผมมาที่แอปพลิเคชันนะครับ จากนั้นนะครับผมเลือกไปที่ติดตั้งแล้ว แต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันนะครับ เราต้องเข้าไปที่แอปพลิเคชันนะครับ เข้าไปที่แอปนะครับ แล้วจากนั้นเลือกแอป Keye นะครับ ฟังก์ชันตรงนี้นะครับ ก็จะเหมือนกันนะครับ การเข้ามาตรงนี้นะครับ เราก็ไปที่การอนุญาตนะครับ เมื่อกี้จะมีโชว์นะครับ ตรงที่ พื้นที่จัดเก็บข้อมูลนะครับ เราอนุญาตไปแล้วเมื่อกี้นะครับ แต่ฟังก์ชันที่เหลือจะมีกล้องถ่ายรูปโทรศัพท์ไมโครโฟนนะครับ ตรงนี้เรายังไม่อนุญาตนะครับ เราก็เปิดนะครับ อนุญาตเข้าไปนะครับ พอเปิดตรงนี้เรียบร้อยนะครับ เราก็ออกจากหน้านี้ไปเลยนะครับ ไปที่แอปเหมือนเดิมครับ ตรงนี้นะครับ พอมาที่แอปนะครับ เราก็กด add เข้าไปนะครับ แล้วก็ไปที่สแกนนะครับ QR code นะครับ นี่กล้องมาแล้วนะครับ สแกน QR code นะครับ เข้าไปนะครับ ได้ QR code มาแล้วนะครับ จากนั้นพิมพ์แอดมินนะครับ นะครับ เสร็จเรียบร้อยตกลงนะครับ ไปที่ wireless นะครับ installation นะครับ ใส่ wireless ของเรานะครับ รหัส wireless นะครับ นะครับ พอใส่เรียบร้อยนะครับ กด setting นะครับ ตรงนี้เขาบอก Do you hear the sound นะครับ ตอบว่า yes นะครับ ตรงนี้นะครับ พอ yes เสร็จนะครับ ให้ลูกค้าเปิด ตรงนี้นะครับ ให้ลูกค้าเปิดมือถือ เร่ง volume เสียงขึ้นอีกทีนะครับ เสียงมันจะดังนะครับ นะครับ จากนั้นเราเร่งเสียงสุดนะครับ เอามือถือนะครับ มาวางไว้ที่หน้าเครื่องนะครับ ตรงที่มีโลโก้นะครับ HTD นะครับ ตรงนี้นะครับ พอลิงก์เสียงเสร็จนะครับ ก็จากเสียงติ้งๆนะครับ ที่กล้องนะครับ ก็จะมีเสียงเป็นเสียงอีกทีหนึ่งครับ เสียงเป็นเสียงจบนะครับ นะครับ ครับเมื่อสักครู่เมื่อกี้ได้ยินเสียงกล้องนะครับ จะเป็นเสียงแบบนั้นนะครับ ก็รอให้เขาสแกนถึง 100% นะครับ ครับ ตอนนี้ก็จะโชว์ ID ของกล้องขึ้นมานะครับ เมื่อสักครู่นะครับ เราก็เลือกกล้องของเรานะครับ ถ้าไม่เจอกล้องของเราที่เราสแกนเมื่อสักครู่นะครับ เราก็กดไปที่ back นะครับ แล้วก็เลือกที่ done เลยครับ ด้านบนสุดนะครับ รอสักครู่นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นออนไลน์นะครับ ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็ดูกล้องได้แล้วนะครับ นะครับ กดสไลด์ซ้ายขวานะครับ บนล่างนะครับ เงยขึ้นเงยลงนะครับ ตรงนี้นะครับจะมีเพิ่มเติมนะครับ เห็นรูปลำโพงที่กากบาทไว้ไหมครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเรากดแล้วก็บอกว่าโชว์ให้เป็น setting นะครับ อีกทีหนึ่งตรงนั้นนะถ้าเรายังไม่เปิดเราก็ต้องไปเปิดตรงนั้นด้วยนะครับ ตรงนี้เราเปิดนะครับ ก็จะมีไมค์โชว์นะครับ เห็นไหมครับ ในการสนทนาเราก็กดค้างนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เสร็จการติดตั้งนะครับ